สวัสดี
ขอบคุณครับ
เขินเหรอเขินเหรอ
ตกใจอ่ะ
โอ้โหทุกคน โอ้โห คิดถึงพวกเราไหมครับ คิดถึงจริงหรือเปล่า โอเคสวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับผม krittin ครับ
สวัสดีครับผมปาล์มนะครับ สวัสดีครับผมจังครับ ระวังคออักเสบ
สวัสดีครับเนครับ เรายังมีโชว์อีกหลายเพลงเก็บเสียงไว้คิดบ้าง
ยังเหลือผมอีกนะครับทุกคน ยังไม่ได้แนะนำชื่อเลย มาสวัสดีครับผม Pluggy ครับ
เพิ่งเริ่มนะ ระวังคอเจ็บนะจ๊ะทุกคน โอ้โหวันนี้ Imperial สำโรงนี่คือคืนมากเลยนะครับ
จริงครับ
วันนี้รู้ไหมครับทุกคนว่าเราอยู่ในงานชื่อว่าอะไร
นะ
มันอะไรนะ
หันไปมองกันเต็มเลยนะ
ในพูดพร้อมกันว่า เยี่ยมมากนะครับผมโอ้โห น่าจะชื่นใจแล้วตอนนี้
สุดเลยครับ
โอ้โหคนเยอะมากเลยอ่ะวันนี้ไม่คิดว่า โหสงสัยทุกคนน่าจะคิดถึงเราอยู่พอสมควรนะฮะ
จริงจะบอกว่าพวกเราก็คิดถึงทุกคนมากเหมือนกันนะครับผม เราไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งเนาะ
เออใช่ใช่
ก็รู้สึกว่าคิดถึงทุกคนมากคิดถึงแบบว่า การที่เราจะได้มาเล่นกันมาสนุกกันในวันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเต็มที่ไปกับโชว์ในวันนี้นะครับโอเคไหมครับ
แต่ว่าแป๊บนึงนะตอนขึ้นมาเมื่อกี้แอบตกใจนิดนึง
ทำไมอ่ะ
นึกว่าพี่จังอยู่ตรงนู้น
เออ
เอาจริงป่ะตอนที่เต้นเพลง That's What I Like อยู่อ่ะ มีจังหวะหนึ่งหันไปมองเฮ้ย ใครอุ้มหัวเราวะเนี่ย
นางหัวไม่อยู่กับตัว
ตกใจแบบเอ้ย เช็คของเลยอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยเจ๊ของอะไร
เช็คหัวเช็คหัว
อ๋อ โอ้ ตายแล้ว
แล้วเหมือนก่อนหน้านี้ไอ้เคนอันนั้นเหมือนไฟมันไม่ได้มีข้างบนหรอกมันมีแต่ไฟข้างล่างแล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยพี่จังคือที่ทุกคน
ห้ามเลยกับเธอหรอป่ะโทษก่อนที่ตอนนั้นว่าใช่
แล้วก็เมื่อคืนปักกี้ทำงานถึง6 โมงเช้านะฮะ
ครับผม ก็เมื่อเช้าครับเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
ใช่ครับก็นั่นแหละเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ
เรื่องสีแสงอยู่ใต้หัว
อ๋อเจอแสงอยู่ใต้หัวเราเห็นแล้วก็เลยตกใจนิดนึงซึ่งถ้าทุกคนเห็นผมขำไปเมื่อกี้ก็ขำอันนี้นะ
แต่ว่าจะบอกว่าที่ Imperial เนี่ยมีความหลังของปาล์มอยู่ที่นี่
เฮ้ย
ปาล์มยังไง
จุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของปาล์มอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อุ้ย
เลยเหรอ
ยิ่งใหญ่จังอะ
เออลองเล่าเลยเล่าเลย
ไม่จะ
ปาล์มคลอดที่นี่เหรอคลอดที่นี่
เคย ใช่แม่มาขอที่นี่ ไม่จะบอกว่าผมเริ่มเต้นที่แรกก็คือที่ Imperial สำโรงเนี่ยครับที่แรกใช่
เฮ้ ย
แบบเป็นจุดเริ่มต้นของผมในการแบบ รู้สึกว่าอยากเต้นนะครับแล้วก็ผมเคยแข่งเต้นที่นี่ด้วยที่แรก
โอ้ยแล้วตอนเราเต้นตอนนั้นมีสาวมาดูไหม
ก็ ไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่
เฮ้ย แสดงว่ามีก็พูดมาเลย
ก็ไม่มี ใช่ครับแต่วันนี้ไงมีสาวมาดู
เอาเว้ย
วันนี้มีสาวมาดู
ให้สาวๆคนไหนมาดูปาล์มบ้างฮะ อ้าว อ้าว
แต่มาดูทุกคนไงมาดูทุกคน
อ๋อ แล้วไปแล้วไป
ครับผม ก็จะบอกว่าวันนี้เรามีโชว์สนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกเพียบเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ทุกคน ไหวกันใช่ไหมเห็นพัดกันร้อนร้อนใช่ไหม
ร้อนไหมครับร้อนไหมครับ
เข้าใจมากๆเลย อะไรนะ ขอทิชชู่เอาจริงไหม
แต่ว่ามันซับเหงื่อแล้วดิ
อย่าเลย
อันนี่เรายังขยงออกไหม คนเปียกมากเลยอ่ะ
โอเคครับทุกคนก็พร้อมจะไปสนุกกับโชว์ต่อไปหรือยัง โอเคถ้างั้นก็ไปกันเลยครับกับก๊อกก๊อกก๊อกน็อกน็อก